ถ่ายรูปส่งมาให้อยู่
อ่า
เมื่อวานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกูโอนไปให้20,000กว่าๆแต่ว่าคนที่รับส่งเนี่ย เขาไม่อยากจะรับทีเดียวเยอะๆ
คืออย่างนี้ครับพี่เกพี่เจใช่ไหมบิ๊กใช่ไหมพี่บิ๊กหรืออะไรบอกว่าอาบิเกลนะครับเขาถามคุณแบบนี้คุณแป๊ะซะภาพที่พิสูจน์อยู่ในตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ต้นฉบับเหรอคะทำไมคุณแซนเนี่ยถึงท้าแบบนั้นคะ มันเป็นรูปที่ไม่ได้มาจากเขาโดยตรง มันเป็นรูปที่ คนบนเรือเนี่ยส่งให้กับคนคนหนึ่งนะครับในวันที่เกิดเหตุเราก็เลยเอารูปจากตรงนั้นอะ
คนกระแสก็เอารูปนั้นไปลง
มา เออบางมืออธิบายดิ
คือรูปนั้น กติกเป็นคนส่งให้กับโบทีเก
ใช่
และโบทีเกก็เป็นคนที่ส่งรูปภาพนั้น เอาไปลงใน IG
อ่า
แต่เรื่องที่เขาเอารูปส่งไปให้โบทีเกแล้วโบทีเกไปลงใน IG หลังจากที่เกิดขึ้น อีกประมาณปาไปประมาณ 7-8 ชั่วโมง มันก็จะมีระยะเวลาที่เขาสามารถจะตัดต่อรูปตัดต่ออะไรได้หมด
อืมอืมอืม
นะแต่ที่รูปนี้แหละที่หนกระแสเอามาขึ้น
อืม
ในวันที่เขาออกรายการเมื่อ3 ปีที่แล้ว แต่ถ้าเขาหาว่ารูปเนี้ยไม่ใช่รูป ตัวจริง แล้ว เราต้องกลับไปถามโบทีเกกับหนกระแสว่าเอารูปนี้มาจากใครใครส่งให้
อ๋อ
คือตอนนี้นะ อยากจะตอนนี้นะกูอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ต้องไป ประท้วง จากหนกระแสกับโบทีเกว่ารูปนี้เอามาจากใครเพราะแซนเขาบอกว่ารูปนี้ไม่ใช่รูปต้นฉบับ
อ๋อ
หนกระแสทั้งที่หนุ่มกรรชัยกับโบทีเคต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้นะจริงๆแล้ว ตอนเนี้ย คุณบุญเรือโยนขี้ให้กับโบทีเคกับหนกระแสแล้วนะ
ว่ารูปไม่ได้มาจากเขา
ไม่ได้มาจากเขา
เพราะฉะนั้นจะมาพูดมาตาตีโหน่งได้ยังไงว่าจะมาตีต่างได้ยังไงว่ารูปนี้ตัดต่อ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอารูปจากเขาอะส่งมาให้เราหน่อยส่งมาให้พิสูจน์หน่อยได้ไหม
ใช่ ใครที่
เนาะ
รู้จักพี่หนุ่มหรือว่าใครที่ดูหนกระแสอยู่นะ
อืม
ทุกวันนี้ก็ช่วยไปถาม พี่หนุ่มหน่อยว่าเอารูปมาจากใครเพราะว่าเขาโยนขี้ให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อก็โยนไปทางฝั่งนู้น เพราะว่าเราได้รูปมาจากเขาจริงๆเราได้รูปมาจากฝั่งนู้นจริงๆแต่ถ้าเกิดคุณสะดวกใจคุณส่งมาให้เราพิสูจน์หน่อยได้ไหมนะครับคุณแซนส่งมาหน่อยมันจะได้แบบบทข้อคอรหาพวกผมจะได้ไม่ต้องบอกว่าเอ้ยรูปนี้มันเป็นรูปตัดต่อหรืออะไรแบบนี้ส่งมาหน่อยเราอยากได้รูปจริงๆเราอยากได้รูปต้นฉบับ เขียนท่า
I love บังแจ็ค
ทำไม
รักเหมือนกันครับ
ทำท่าใหม่แจ็คทำท่าใหม่ดิทำท่าแบบคิดใหม่ดิ มันก็น่ารักเหมือนกันนะ
เอาก็ คนเขาก็พิมพ์มาว่ารักบังแจ็คเราก็รักกลับไงครับ
อะไรจริงๆเลยป้าแจ๊ค
เนี่ยงานนี่ดีเนาะ
คนลุกอะไร
Somebody say บังแจ็ค where watch is copy <laughs> อันนี้เหรอ copy ก็ copy ครับ
แล้ว DSI ไม่ได้เรียกรูปเอารูปต้นฉบับเหรอคะก็ เราได้รูปมาแบบนี้แบบนั้นเพราะว่ารูปมันคือเขาถามแล้วว่ารูปที่ได้มาจากพี่โบทีเคเนี่ยพี่โบทีเคเอามาจากไหนเขาก็ตามนั้น ก็ตามนั้นน่ะ พอพี่โบแล้วพี่โบเขาจะไปเอารูปมาจากไหนอ่ะเขาบอกว่าเขาเอารูปมาจากคนบนเรือเพราะคนบนเรือเป็นคนส่งมา แล้วเขาก็เอาไปโพสต์ ใน IG เพราะว่าต้องการอยากจะรู้ว่าคืนนั้นน่ะ ใส่เสื้อสีอะไรโมใส่เสื้อสีอะไรใส่ชุดอะไรจะได้ช่วยกันตามหาได้สะดวกหน่อย
มีคนบอกว่ากูใส่นาฬิกาปลอม
ทำไมถึงไปพูดถึงเรื่องนาฬิกาปลอมขึ้นมา ของมึงคือนาฬิกาอะไร
ไม่รู้ เขาบอกว่านาฬิกาปลอม
เรื่องของเขาอ่ะมันก็เรื่องของเขาหมายถึงว่ามันก็เรื่องของแจ็คอ่ะ
เขาบอกว่า เอปีนาฬิกาของปลอมเราไม่ได้คุยเรื่องนาฬิกาผมนะครับ ผิดประเด็นละ
ประเด็นเราคุยกันเรื่องรูปอยู่
แต่นาฬิกาผมจริงหรือปลอมเนี่ยหนักหัวพ่อคนตรงไหนครับ
เขาอาจจะอยากได้มั้ง
อะ
ปล่อยมึงอย่าปล่อยใครจะพูดอะไรก็เรื่อง กูเห็นมึงมานั่งไลฟ์ตั้งนานไม่เห็นมีใครก็มาถามเลยเรื่องนาฬิกา
น่าจะเพจอวตารของคุณแซนแล้วกัน
ปล่อยเขาไม่ต้องไปยุ่งกับทรัพย์สินของเขา
แต่เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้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 แป๊ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ว่า
คนที่พิมพ์มาเนี่ย ผมให้เขาอะ <laughs> พี่สุดนาฬิกาผมมาเลย แต่ถ้าเป็นของจริง เขาต้องเอาแซนมานั่ง กลางรายการกับคนหมอให้ได้ อาจารย์ปานเทพเขาก็อยากจะให้ อาจารย์ปานเทพอะเขาก็อยากจะ คุยกับไอ้แซนนะแต่ไอ้แซนไม่กล้าคุย
เขาก็อยากคุยจริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากเอ่ยถึงแบบปากเปล่าเขาก็อยากจะคุยอะอยากจะถามแบบโดยตรงเลยแบบนี้รูปจริงมันไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะมีแต่รูปตัดต่อ <laughs> แล้วรออีกทีหนึ่งรอข้อพิสูจน์เราก็ยังพูดอะไรปักปำเขาไม่ได้เพราะตอนนี้เรากำลังพิสูจน์อยู่เราไม่ได้ถามว่าใครเป็นคนทำ แต่เราถามว่ารูปนั้นตัดต่อหรือไม่นะครับ
อ๋อเขาล้อเล่นไม่เป็นไรผมก็ล้อเล่นเหมือนกันครับ แค่เป็นนิสัยไม่กรองไม่กรองใครแค่นั้นเท่านั้นอะ ตัวแจ็คก็ไม่รู้ใครพูดไม่รู้ใครพูดอยู่ไม่รู้ Lily just reach level 8 in your life คืออะไรปะ มันขำเฮียอะไรเนี่ย
มีคนบอกว่า มีค่ะรูปจริงอ่ะมีแต่ว่าเป็นหน้าแต่รูปนั้นอ่ะหน้าเป็นแซนนะไม่ใช่แตงโม ต้นฉบับมีค่ะมี กูก็เลยขำ
เอ๊ แซนจะนั่งเงียบอย่างนี้ไม่ได้นะแซนลูกขึ้นมาเลยลูก
เรียกลูกแล้วล่าสุดเป็นลูกอีแจ็คแล้ว
เมื่อวานเขาก็เรียกกูลูกแต่เราอายุเท่ากันนะ
ใช่เหรออายุเท่ากันเหรอ
แค่ อายุแซนน่าจะอายุมากกว่าแจ็คประมาณ1 ปีมั้ง
อ่า
ไอ้เท่าไหร่นะ แซนเกิด1987หรือ198อะไรวะจำไม่ได้
1 86
1986อ่ะ
ต่อก็86
86อ่ะ เดือนธันวา
เออถ้าเกิดเท่ากันก็87
อายุห่างกันแค่ปีเดียว
อ๋อมีคนบอกแล้ว1986มึงเกิด86
กู87แต่แค่หน้าเขาไปไกลหน่อย
เอา 87 เท่ากันกับกู
หน้าเขาไปไกลหน่อยไกลกว่ากูหน่อย ถึงเขาคิดว่ากูเด็กกว่าเขาก็เรียกกูลูก
อ๋อ
แต่เอ้ย
เปล่าเขาเรียกมึงลูกเขาเรียกมึงลูกเขาจะอ๋อ มีคนถามว่าแจ็คมึงเป็นลูกเขาเขาคลอดออกมาจากทางไหนคะ
ไม่เอา ไม่เอาคนแบบนี้
ลูก แจ็คลูก
แซนลูก
น่ารักออกเอ็นดูเอ็นดู
เออ ไม่แซนก็เป็นคนน่ารักนะจริงๆอ่ะลึกๆอ่ะ เป็นคนน่ารัก
ลึกๆเหรอลึกลึกขนาดไหน
ลึกๆอ่ะลึกๆอ่ะ ลึกๆอ่ะ แซนน่าจะเป็นคนที่ชอบของแปลกอ่ะ
เหนื่อยว่ะ ทำไมอ่ะ
เอ้ยมึงก็ใส่กางเกงเหมือนกูนี่หว่า
เก่งอะไร
เนี่ย
วันนี้สบายสบายไง
ก็ใช่ไง แซนก็ชอบของแปลกนะ
ไม่เอาไปพูดถึงเขา
ใครมาพูดถึงเขา
ไม่ต้องพูดถึงเขาในทางอย่างนั้นแล้วเรียกเขามาคุยเลยเขายังอยู่เปล่าคุณวิสาพัฒน์ยังอยู่ไหมครับ
น่าจะอยู่ตอนนี้น่าจะนั่งเงียบฟังอยู่
คุณ แฝดใจตรงกันแล้วนั่นจริงเหรอ <laughs> คุณซีโร่สวัสดีครับ
อ่า เอาไงดี
ยังอะไรจะเอาไงเอาอะไรหมายถึงอะไร
คิดอยู่ เอออ่า รู้จักเพลงที่แซนเต้นไหม
เพลงอะไร
10 ปีก็ 10 ปีก็หนึ่งวีอะไรนั่นอ่ะ
ร้องยังไงเพลงอะไรเพลงเร็วเหรอ
อืม เพลง10 ปีอ่ะ
ตกข้างเรือ <coughs> เพลงอะไรแจ็ค
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อาทิตย์สวัสดีครับ ที่นู่นกี่โมงแล้วแจ็ค7 โมง
อันนี้7:17
7:17ฉันว่าแล้วต้อง7 โมง สวัสดีครับพี่หญิงสวัสดีครับมาสเตอร์ติง ขอบคุณครับ
คือแซนจะขึ้นมาไลฟ์กับแจ็คโดย คนเดียวไหม
เอาได้นะไปลงได้นะ
แจ็คก็
เดี๋ยวเอา
ไม่แซนอยาก จะมาไลฟ์กับแจ็คคนเดียวเนี่ยได้ไม่มีปัญหา
ได้ดิไปลงให้ขอบคุณมากครับพี่อาทิตย์
เขายังไม่ได้
ไปงั้นเอา มึงฟอกันเหรอ แจ็คมึงฟอเขาเหรอ
ไม่รู้เขาก็ ไม่อะเขาอาจจะเขา follow กูไว้อยู่หรือเปล่าแต่กูอ่ะ ไม่ได้ follow เขา
นี่ก็ฟอกลับเขาหน่อย
พี่กระเทย คนแก่เขาก็ follow กูไว้อยู่
จริงเหรออู้แล้วฟอกลับหรือเปล่าแจ็คมึงไม่ให้เกียรติเขาเลยมึงไม่ฟอกลับหาเขาอ่ะ
ไม่ฟอกับ เขาหาไม่เจอ
มันเยอะใช่ไหมล่ะอุ้ยอย่างนี้คือหลักแสนแล้วไง ดูสิเขามาที่หลังกูนะเขานำกูไปเป็นแสนแล้วนะตอนเนี้ย
อ๋อ คนที่ชื่อ เอาคนที่ขึ้นมาอีกคนหนึ่งขึ้นมาคนหนึ่งเขาก็มาแล้วเพื่อนครบแล้วตอนนี้
ครบแล้วอ่ะ
ชื่อ เขาก็มาแล้วคนที่มึงถามอยู่ว่าปิดกล้องเขา
ว่าเขาคือใครอ่า
ไม่เปิดหน้า เขาบอกว่าเขาก็ happy ยินดีที่มาขึ้นไลฟ์กับแจ็คเมื่อวาน
อ๋อ
ไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรอันนี้แปลซ่านะที่พูดถึงเมื่อวานนะอันเนี้ยคนเนี้ยไอ้หน้าตีตีเนี่ยไอ้หน้าแว่นเนี่ย คนเนี้ยแปลซะ
เออ
มึงใช่ไหมชื่อแปลซะ
ใช่ ถามว่าผมไม่รู้จักว่าเป็นใคร เอาไปขึ้นไป ไอ้กูไปละมึงไว้คุยกับเขาเดี๋ยวกูไปดูมึงเอาเขาขึ้นมา
มึงมาอะไรมึงมานั่งอยู่ในจอเล็กแล้วกันปะมา
ได้งั้นเดี๋ยวกูเข้าจอเล็กนะ
มึงเข้ามาอ่านเมนให้กูปะ
เออ